สบายดีพี่น้องป้องไปหอนเฮือนหอนซ่านละจ้า
สบายดีเด้อพี่น้อง
เต็มโหลดค่ะ ไปเบิ่งก่อน
ใช้ทางสัญญาณ
ปาทุ หมักโมหมักแตง
มาขนของนี่ มาละ อ่ะ
เอาสัตว์
เอาสารมาปูโอ้ยเอาสารมาปู
เออ
เดี๋ยวอีสานอีสานน้ำนี่ลูก
เอาของวางนี่ดิ
เอามาลูกไอ้คนของลูก
ไปเอาไปเอา
ไปปูอยู่นอก
เอาลงน้ำบ่ผายแม่นะ
ปูบนไหนลูก
ยัง
ปูบนไหน
เอารถมาตรงเอาติ
เออไปนะ
พี่พี่พี่ปูนี่
ปูวางนี่ลูกมาปูนี่มา
พี่พี่พี่
ว้า หาบอกหาสาดสิปูให้ยังสาดนะ
อืมเหมือนเคยเวลามาแหละปูสาด
เออปูสาดทับแขก
ตามหาฉาก
ถามหาสาดทับแขกโอ้ย
ไปยับออกไป ไปผม ไปผม
คนน้อย
เอาไปของป่าสุปนีเด้อปูสาเด้อ
นี่ไง
ไอ้คนลงมาลงมาลูกละ อ่ะนั่งทางแม่ที่คนลงมาลูกละ
แม่แม่ค้าขายบักโม่เดี๋ยวนี้
กิน
อย่างผ่านกล้องบอมกี้โอ๊ยขอโทษขออภัยหลายๆผมเห็น
จ้าไปป้านู่นน่ะ
อย่าไปเต้นนะลูก
เหนื่อยมาก
เรื่อยขึ้นรถมาเลย
สิ่งดีคือคำว่ารัก
ว้า วโม
นี่แต่บักโม่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยหอนตีน
คนลงมา แล้วก็ต้องคนขึ้นรถเขาจะแล้ว
ต้องใช้ก่อนนี่นะ
เอานั่น
เหลือสี่หาแสนสองแสนแปด
สามทงหาสิ
แปดหาแสนสาม
แปดทง สามทงหาสิแล้วมันเหลืออีกสองแล้วเราขายสามสิบพัน บ่เป็นทงเศร้า ทงสามสิบ
ไม่ขึ้นน้ำได้ดอก
นอไหม
เออสามทงหา
ลุงเทนเด้เอามาฟังลุงทำก่อน
แสนเออ
ลุงเทนไปซะนี่
มึงเทนไปใส่ละ
ลุงเทนไปใส่
หืม
แปดแปดทงนะ
แสนสาม
แสนสาม มาหอดพี่น้องเขาก็จะเครื่องคนทอง
อย่ามองนะอย่าตรงประตู
พี่เรามายืนตรงนี้ลูกอย่าดื้นแดด
บ้านเดียวได้
เออ
เตรียมไว้ขึ้นไปข้างบนเก่าเว้ย
เอาไว้ออกไป
เอาไว้ไม่ใส่หลุดแล้วลูก
ไม้กะ แกงบ่ไว้เอาบอกมัดหนึ่ง
ยังไงนะเฮ้ยมีแต่น้ำแท้
ผ่านค่ะ
ของเฮาน่ะซองไว้ของเพิ่น
ต้มหน่อไม้ค่ะก็ได้
ร้อยบางมีแต่น้ำแท้
อืม
เพื่อจะแซ่บแต่ของเจ้าน่ะ เพราะ
จ้า
กินยี่หมึกแดง
แม่
อันนี้ของป้าเทน
ยาย สิผ่าติดติดตัวนี้แน่หน่อยๆเนาะนะนี่
จะแซ่บ
เมื่อไหร่สิไปเอามาผ่า
เอาหมกงอกโม่อยู่เจได้บัด
ยืนไปวะมันยืนไป
กินอะไร
เบื่อแล้วแหละ
กินแตงโม โอ้โดยเบิ่งมาแตงฝรั่งก่อน
กินน้ำแน่
เข้าจักอันนี้นะ
อะไรก่อนจะติด
ต่ำ
นั้น
ปอ
ยังแม่ตัวได้แน่ของเฮานะ
อืมแตงหน่อยก็มี
เอาบักนาวนะก็เอามันแป้งตั้งบักนาวเลย
แตงน้อย
ได้แน่
โดย
ฮะ จะเล็กแล้วเอา
เขามีไม้เขามีไม้อยู่นี่
อะไรเนี่ยเนี่ย
มะนาว
หอมหำ
อืมหมักนาวนี่แบ่งมากินบังเด้อมากินเบิ่ง
แบ่งกันละได้เอาไป
เอาหมักงอกเอาไปแบ่ง
มะนาวน่ะก็แบ่งเอา
มักนาวยังคือเหงาเลย
ของไร่มันต้องไป
โมของเฮาหนึ่ง
อู้ไปไหนบู
มาอันนั้นก็ของเฮาอัน
ไหนบูนะ กินน้อย
เอาลูกเอามากินหนึ่งเงาะเนาะ
อะไรนี่แม่อะไรนี่
หมักแตงน้อยลูก
กินน้อย
กล้วย
โดย
เอาบอกอะไรเนี่ย
อืม
กินบะ
ห้าจะนาง
เอาแบ่งกันจะทง
เอาห้าจะนางนี่
ยังยังจะทงเอาผลสาม หมักโม่น่ะ สามก็เหลือหกเนาะ
ไม่เอาอยู่บ่
หกเจ็ดแปดเอาพวกแปดทงเลย
พ่อแม่
ค่ะอีแม่ทงหนึ่ง
เออหายายเอื้อยอันหนึ่ง
บ่จะจะอยู่ว่าทำไมนะ
แปดทงเลยเนาะเอื้อยทั้งหมดเนาะ
บอก
น้ำไม่นะก็เอ้าอยากแกงจ้ะ
อยากเนาะ
โอ้ยแม่
เข้ามาสองคน
อืม เมื่อคืนนี้เนาะ เรามาแจกพี่น้อง
พอแล้ว
นี่นี่เอาไปอันยาวๆนี่เอาสัตว์ไว้ข่อย
ฮะ ทำไมเธอไม่
บ่มาความยาว
ทำไมเธอไม่เอาตัวยาว
อันนี้
ผัดน้อยผัดน้อย
อะไรเนี่ย
นี่
ผัดน้อ
โอ้บริเกงละครับเนาะ
ย
โอ้เดี๋ยวจะมาเพียงร้ายแถวไหนเลย
เอาไปแล้วอันนึงไปแล้ว
จักอัน
หิวหิวเขา
อ๋อเนี่ยมันพอดีหรอมันบริษัทเออบริยาว
หิวหิวเขา หิวหิวเขาบ่
เอา
ตามลูก
เนี่ย
หึ
บัก
จนเหี่ยวทำไม
โอ้ยสะออนของแค่นี้
ผัดน้อย
ไปมาไปมา
ไป ใช้แบบนี้
ลูกไผลูก
โบนะ
ไม่ถูกทำ
ลุงเท่ไปใส่ลอย
พี่เฮ็ดจับ
ไปกับที่นี่แหละ แบ่งนู่นหันร้อยมาประเทศใดยังมาฝากนะ
เอา หิวเขา จับว่า
แตงโมจ้า
สิว่านั่งคล้ายบอก
อันนี้อีแตงจ้า อันนั้นอีเงาะจ้า
เนาะ
แบ่งออกครับวันนี้เราเฮ้ย แบ่งคือของเฮานะครับขนาดกระทอดกระทุง
มังนาว อีหยังคือ เงานั่นน่ะ
สวัสดีพี่น้อง
จังว่านั่นแหละบักนาวรุ่นแตกเดียวนี้
จักชื่อบักนาวพันธุ์ไปสั่งบ่ได้มีในนะ
ไปตาหน้าไม้เนาะ เออ
เออ
พันในหลวงบ่
หมักแตงลูกอะไรหมักแตง
พันธุ์เจ้า หลวงเอามาเด้อ
โดยหมักแตงน้อยโพด
แบบกินหน่อย แบบกินหน่อย
พอได้ที่จะนั้นส่งทั้งแกง
โดยโดย
พอแล้ว
เพราะอะไร
ไปสิกินร้ายเนี่ยแกงหน่อไม้ก็ได้
แกงขนาดกับเพื่อมันใหญ่ลงมาอีกเด้
เกี่ยวกับ
ฮะ
เฮ็ดเอาเลยมันจังสิบ่
ตูดเกี่ยวกับตูด
นั่น
อ๋อน้ำใหม่นะ
มันค่อยเมื่อ
มึงแน่
อืม
ผักนาว เอามา
แบ่งกันเลยพี่น้องกันบาทเนี่ย
เนี่ย
มะนาวสี
อันนี้อันนี้เด้ ยกยกใส่นี่อีกบ่ ยกใส่อันทงอันนี้อีกเต็มอีกจักหน่อย
แบ่งไว้ให้อีเมซ้อนน้ำแน่
เพื่อแบ่งให้อัน
เงาะหน่อยก็ เรียกทงยางนี่นี่นี่
เอามาแบ่งให้อันน้องสาวเราเนี่ย อันนี้นะ
อืมมาแต่
อืมน้องสาวของคนเก็บให้อันเด้
มันก็เยอะเลย
เงาะจากสดสดจากสวน บ่เอา
เอา บ่กินบ่
สนใจแตงโมพี่
จะพอแย่งใส่ตัว
ค่านี้นะ
พากันไปเมาแตงโมแตงไทย น้องซุปเปอร์นี่เฮาเมาเป็ดธงเลี้ยงเอื้อยอ้ายขอบใจละลาย แม่น้องเทนสามธงแตงไทย <laughs> แตง
มีซองโซ่
ซื้อ
แตง
ซื้อก็ซื้อเด้อแท้
แตงจริงอีกสองค่ะแม่น้องเทน
อยู่กลางเมื่อกี้เนี่ย ไม่ใช่
กลางโพซีพี่น้องเอ้ย
หากเราเหลือกเป็นอะไรแต่ชีวิตของเฮาบ่ได้
แม่มินว่ามันค่ะแม่มินว่ามันแซ่บสีขาวค่ะ
ห้องน้องได้แต่สีแดง
ครับ
ยุ่มได้ไหม
กินอะไร
สามหน่วยแปดสิบบาทพี่น้องเอ้ย
ดูดูดู
เพราะว่าหาสิบพันเนาะ
ยุ่มหาแม่ซอยมันก่อนบ่
อืม
กินหน่อยได้วะ
อืมมาแกงหน่อยโพด
ของเฮาน่ะอย่าไปเอาลายอีกอะไว้ให้เมื่อกระเจ้าซะ
อะไร
เฮาได้กินดูอยู่ในของฝากกระเจ้า
แตงน้อย
แตงน้อยครับอูอะไรแม่อยู่
แตงน้อยคือกันนี่อันเดียวกันลูกนี่อันนี้แตงซุก อันนี้แตงโมค่ะ
เอาไว้แต่ให้เอามากินนี่นี่หน่อยก็พอให้น้องกินเนี่ย
เมื่อเราซองส่ง
อืม
อีแม่เด้ยุ่มให้อีแม่จ้ะ เอาสั่งกันยุ่มให้
ให้อีแม่น้ำอีก
เอามาเงาะเด้อมาปลูกนะบ่อยๆคืออยู่ดอกดินนะเจ้าโทษคนนี้
ยุ่มให้อีแม่จ้ะ
หมักแตงนะทงละเศร้าพันนะ
เห็นมาเงาะเขาละเออ
เศร้าพันสามสิบบาทพี่น้องเอ้ยแตงไทยนะ
แต่จะได้ปลูกแต่จะได้กิน
นี่
อืม
หมากกูได้
อืม
ใกล้กว่าทุเรียน
ตัวละสิบพันสิบพันกับสิบห้าบาท
เนี่ยมันก็เริ่มงามหมดเลยเนาะต้นไม้เนาะ
มันก็จะแบ่งอันนี้ให้หน่อไม้
พวกมันมีพวกม่วง
มันไม่ได้สิไป
อีแม่ได้ได้ของนะลืมหอดกระเป๋า
เบิ่งเก็บจากต้นใหม่แล้วบ่
แซ่บอยู่เลยจากต้นได้
โอ้ยพันหน่อยนะเฮ้ย
มันแม่นตลาดได้
บ่ไปซื้อในตลาดได้
เก็บจากต้นจ้าเนาะ
มาจาก เงาะเก็บจากต้นแล้วนี่
อืมบางเนาะ
มะเงาะจ้ามะเงาะ
กาบมันบาง
เออ
วานกุดตลาด
พอบ่อีแม่นะ
พ่อนั่นแหละพ่อนั่นแหละเพราะว่าก็เจ้าก็เมื่อแบ่ง
ฮะ
แล้วมาให้แม่นั่น
เจ้าของอีก
เฮ้ย หักเคี้ยวอยู่หักเนาะหัก
ไม่กินเหรอ
ข้างในมันแซ่บไหมข้างในเนาะอืม
เคี้ยวแต่หักกระแสแล้วมันกระหวานอยู่เหมือนกัน
อืม
เป็นอะไร
ไม่สิกินมึงหมากเคี้ยว
หวาน
ล้างกันเลย
พ่ออะไรสมเจ้าได้ไปซิมอยู่ต้นจนอิ่มแล้ว
เอาไข่พวกอยู่กันกินได้
เฮาก็จะ เฮาก็สี่หาหน่วยอยู่ต้นนะ
มันจะกินกินมั้ย
อืม
เนี่ยแซ่บอ่ะ
แซ่บ
อืมอืมแม่นบ่อืมนี่แหละเอาเมื่อไหร่เขาเบิ่งเขา
ว่าถึงนะคือแม่นเจ้ามาซื้อไว้พี่สุบนี่เนาะ
อืมงาม
งาม อืม
ไว้นะเขาซื้อตัวหนึ่งนะว่ามันมันงามแน่เบิ่งป่ามัน
<laughs>
แต่มาเอาอีกแบบบ่เอากัน
เงาพอเงาน้ำดำก็ตัดถึงก็จะละ
เออแต่เฮิงแล้ว
คือข้างคืนเด้
ของยายอันนั้นน่ะงามอยู่ตัวเขาซื้อได้อิดนะ
มัดเท่าไหร่นะ
กินไหม
สามสิบพัน
อืม
กินบ่จ้ะอ่ะ
มันมาเอาตัวนั้น
มะนาว
บอตัวนั้นนะ
มะนาวมะนาว
ขอน้องเท็นกับบ่อยู่ พี่เฮ็ดจับอยู่ตอนนี้
หาซื้อขนมขนิมมาให้ลูกอีกก็
ไปเลยเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าสบายดี